การ สวเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า คณะวุฒิสภานำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานดำเนินการพิจารณาบริหารกองทุนโครงการ สวเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า พร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกา จะเดินทางลงพื้นที่ชุมชนลำชะล่า หรือโคกบ่าวสาว เขตบางเขน ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะลงพื้นที่ชุมชนริมคลองกระจะ เขตบางกะปิ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จึงลงพื้นที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปให้ได้ วุฒิสภาห่วงใยจึงใส่ใจช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชน